สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดหนักจริงๆครับสำหรับทีมงานเพชรยินดีวันนี้คู่เอกนำรายการช่วงถ่ายทอดสดครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับหรือว่าราชานนท์ครับเจอกับชูเจริญดาบรันสารคามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันนัดนี้เป็นการต้อนรับชูเจริญครับเข้ามาอยู่ในรั้วของสายศึกเพชรยินดีแน่นอนครับธนัญชัยล่าสุดชนะทางด้านของแสงมณีมาขณะที่ชูเจริญล่าสุดแพ้หนึ่งล้านเล็กมาก็หยุดนานด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ครับรูปร่างเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าความสดความห้าวความเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นความกระหายผมมองว่าธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องดูได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็ย้ายค่ายเปลี่ยนสีเสื้อใหม่ไปซ้อมอยู่กับเสี่ยทิมมีพเนียงภูนทรัตน์ครับมวยสากลอาชีพชื่อดังนะครับจับเป้าให้เป็นพิเศษก็เน้นหมัดขณะที่ชูเจริญเองก็มีพี่พลครับวีรพลสหพรมอดีตแชมป์โลกสองสถาบันครับอดีตยอดมวยไทยดูแลการฟิตซ้อมหมัดมีมาสู้กันแน่นอนคู่ขี้สูสีครับแต่ว่าส่วนตัวมองไปที่ความสดความกระหายของธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องมองว่าปลายๆน่าจะเบียดเอาชนะได้คู่เอกศึกมวยสู่นี้ครับมองไปที่ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเบอร์หนึ่งของวงการมวยอัดเข้าไปเลยครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอก็มาให้ทัศนะคู่เอกช่วงถ่ายทอดทาง ทู โฟร์ ยู นะครับแล้วก็มีไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับหรือธนัญชัยราชานนท์ตอนนี้ก็มาอยู่กับเสี่ยทิมละค่ายศิษย์สองพี่น้องนะครับเจอกับชูเจริญดาบรันสารคามครับต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ผัดแพ้ไปชนะกันมานะครับไฟแรกเนี่ยก็เป็นธนัญชัยชนะไฟหลังนี่ชูเจริญก็เตะก้านคอได้ได้อาการแล้วก็คุมเกมชนะไปนะครับเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยไฟแตกหักนะครับส่วนตัวคิดว่าเป็นเกมการชกที่โอ้โหคู่ขี้สูสีมากเลยเพราะว่าเป็นมวยประเภทเข่าเหนียวหนึบแต่ผลงานหลังๆเนี่ยธนัญชัยนี่โหดมากนะครับเป็นมวยที่ใช้หมัดยับหน้าได้ดีมีลูกถีบที่จุกจิกทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้ชูเจริญปวดหัวนะครับส่วนตัววันนี้คู่เอกช่อง ทู โฟร์ ยู ครับชอบไปที่ธนัญชัยนะที่สีเสื้อเดิมก็คือราชันนนท์นะครับหรือเปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่ก็สีสองพี่น้องชอบมากด้วยนะครับเจ้ายาวเจ้ายาว
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้พบกับผมอาลีบาบากับการออกทัศนะมวยคู่เอกนำรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องกับชูเจริญดาบรันสารคามครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาสองครั้งนะครับผลัดแพ้ชนะมาคนละครั้งเจอกันระยะนี้นะครับผมมองว่าทางด้านของธนัญชัยเนี่ยได้เปรียบสภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นอาวุธมวยก็รุนแรงนะครับแล้วก็หลากหลายขึ้น ในขณะที่ชูเจริญนั้นจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีนะครับวงในนี่ก็ใช้ได้ครับเรียกว่าครบเครื่องเหมือนกันแต่วันนี้เบียดกันไปแล้วท้ายๆเนี่ยผมยังชอบไปที่ธนัญชัยครับ พอดูแล้วความแข็งแรงความแข็งแกร่งได้เปรียบเหนือกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างสนุกนะครับในการชกไฟแตกหักวันนี้ชอบไปที่ธนัญชัยครับ
สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับทัศนะกู้ชาติสายตรงกันบ้างนะครับกับศึก True for You มวยวันศุกร์ศุกร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าดูมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นการเปิดตัวชูเจริญดาบรันสารคามนะครับในการชกในศึกเพชรยินดีครั้งแรกเลยทีเดียวเจอกับคู่ปรับเก่านะครับที่ผลัดแพ้ก็ชนะมาแล้วก็ฟอร์มสดมากๆเลยเพิ่งชนะแสงมณีมาอย่างธนัญชัยนะครับคู่นี้นี่ก็ไฟแรกเนี่ยธนนชัยก็เป็นฝ่ายชนะนะครับธนัญชัยนะไฟหลังนี่ชูเจริญก็มาเตะได้อาการนะครับส่วนการชกครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ายากที่จะคาดเดาอยู่พอสมควรเลยนะดูอย่าง ยี ที เมื่อวานกับเฮอร์คิวลิสเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วว่ามวยตัวสูงใหญ่เนี่ยเข้าถึงยากจริงๆแต่ว่าด้วยพลังอะไรต่างๆนะครับผมยังเชื่อว่าชูเจริญครับนะไฟนี้น่าจะตั้งใจมาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกด้วยนะก็ยังดูว่าชูเจริญยังดูน่าจะชนะนะครับไปปลายเนี่ยนะถ้าบทอยู่อยู่นะครับถ้าเป็นชูเจริญคนเดิมเนี่ยนะน่าจะไม่มีปัญหาครับวันนี้ชอบชูเจริญครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกนะครับ วันนี้เป็นศึก ทู ฟอร์ ยู ช่วงแรกนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างมวยเข่าสูงยาวทั้งคู่นะครับธนัญชัยราชานนท์หรือว่าธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับ วันนี้จะมาเจอกับชูเจริญดาบรันสารคามนะครับ มวยคู่นี้นะครับสภาพร่างกายตอนนี้ดีกว่านะครับ ผมดูว่าชูเจริญดาบรันสารคามเป็นรองเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไฟสุดท้ายนะครับ ที่เจ้าธนัญชัยชนะแสงมณีมาได้ แบบขาดลอยเนี่ยผมดูเลยร่างกายสภาพร่างกายเนี่ยไอ้เจ้าธนัญชัยกำลังได้ใจกำลังฮึกเหิมนะครับ ประเภทพอออกตีนซ้ายหน้าดีนะครับ วงในก็มีขวางแทงวงนอกมีศอก ส่วนชูเจริญนะครับต้องลุ้นจับในจับในอย่างเดียวทีนี้จับในอย่างเดียวนะครับ เจ้าธนัญชัยยาวนะครับผมว่าเจอขวางสู้เจอดักเสียบดักแทง วงนอกมีศอกผมดูว่าอาวุธความหลากหลายความหนุ่มความสดธนัญชัยดูดีกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นผมออกไปที่มวยสดนะครับ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมวันนี้นะครับ ออกไปที่ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง ฟันทอง